เคยไหม พอรู้สึกไม่พอ คุณก็เปลี่ยนที่ พอเจอสถานการณ์ยาก คุณก็ถอยไปหาพื้นที่ใหม่ พอคลื่นเริ่มสะดุด คุณก็สงสัยว่าหรือที่ตรงนี้ไม่เหมาะกับฉัน แต่วันนี้คุณจะไม่ต้องย้ายสนามเพื่อไล่พลังอีกต่อไป เพราะคุณกำลังกลายเป็นนักรบผู้เปลี่ยนสนาม คนที่ยืนอยู่ตรงไหนก็ทำให้ตรงนั้นเปลี่ยนได้ พลังที่มั่นคงจะเปลี่ยนพื้นที่ ไม่ใช่พาเราหนีออกจากสนามทุกครั้งที่เราเจอแรงต้าน มนุษย์ทุกคนต่างเคยรู้สึกว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่ ทำไมที่ที่เราอยู่ไม่สนับสนุนพลังของเรา ทำไมผู้คนรอบข้างไม่เข้าใจจังหวะของเรา ทำไมเรารู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่สนามที่เหมาะกับตัวเองเลย และเมื่อคิดแบบนี้ เราก็เริ่มมองหาสนามใหม่ เริ่มวิ่ง เริ่มหนี เริ่มเปลี่ยนพื้นที่ หวังว่าสักที่หนึ่งจะทำให้เรารู้สึกเป็นตัวเองได้เต็มที่ แต่ความจริงคือ ไม่ว่าสนามจะใหม่แค่ไหน ถ้าคุณยังไม่มั่นคงในพลังของตัวเอง สนามนั้นก็จะกลายเป็นที่เดิมๆอีกครั้ง และวันนี้คุณจะหยุดวิ่ง หยุดหา หยุดเปลี่ยนสนาม เพราะคุณกำลังจะเปลี่ยนสนามที่คุณยืนอยู่ด้วยพลังของตัวเอง วันที่ สี่สิบ นักรบผู้เปลี่ยนสนาม เมื่อพลังของคุณเริ่มเปลี่ยนพื้นที่ที่คุณยืน นักรบผู้เดินทางมาไกลจะรู้ว่าสนามที่แท้จริงไม่ใช่ที่ที่สมบูรณ์ แต่คือที่ที่พลังของคุณเปลี่ยนมันให้เหมาะกับตัวคุณเองได้ สนามพลังมีสองแบบค่ะ แบบที่หนึ่งมันคือสนามที่คุณต้องปรับตัวเข้าหา สนามพวกนี้ให้ลองสังเกตนะคะ จะกินพลังของคุณตลอดเวลา แบบที่สองค่ะ มันคือสนามที่พลังของคุณเปลี่ยนมันให้เหมาะเอง สนามในแนวนี้จะรับพลังและส่งพลังกลับค่ะ แล้วเราจะเปลี่ยนสนามได้ยังไง มันไม่ใช่ด้วยการหนีค่ะ ไม่ใช่ด้วยการขัดขืนด้วย แต่ด้วยการยืนให้มั่นแล้วปล่อยให้พลังของคุณไหลออกไปทีละนิด สนามพลังจะเริ่มเปลี่ยนเมื่อคุณมั่นคงพอกับตัวเองค่ะ มาดูสามเทคนิคสำหรับนักรบผู้เปลี่ยนสนาม เพื่อสร้างพื้นที่ใหม่โดยไม่ต้องย้ายหนี เทคนิคที่หนึ่งค่ะ ยืนให้มั่นไม่ถอย แม้สนามยังไม่นิ่ง อย่าเพิ่งเปลี่ยนที่แค่เพราะใจยังไม่นิ่งพอ วิธีการฝึกค่ะ เมื่อเราเจอสถานการณ์ที่ไม่ใช่ แนะนำว่าอย่าเพิ่งถอย ให้คุณลองมาถามตัวเองก่อนค่ะว่า ฉันแน่นพอจะยืนที่นี่ต่อไปไหม หรือพลังของฉันจะเปลี่ยนตรงนี้ได้ไหม ถ้าฉันยังอยู่ ลองถามให้แน่ใจก่อนนะคะ บางสนามอ่ะแค่รอให้คุณมั่นใจพอ มันก็จะเริ่มเปลี่ยนค่ะ เทคนิคที่สอง ให้ส่งพลังออกไปทีละนิดโดยไม่ต้องเร่ง พลังของคุณจะเปลี่ยนสิ่งรอบตัว เมื่อคุณปล่อยมันต่อเนื่อง ไม่ใช่แรงๆแล้วหยุด วิธีการฝึกค่ะ ในทุกๆวันให้คุณทำหนึ่งสิ่งที่เปลี่ยนพื้นที่รอบตัว เช่น พูดสิ่งดีที่เปลี่ยนบรรยากาศได้ หรือคุณอาจจะทำสิ่งที่อยากให้เกิดในสนามนี้ รวมถึงลองแสดงความชัดเจนของคุณ โดยไม่ขัดแย้งอะไรค่ะ สนามจะเริ่มปรับคลื่น เพราะพลังของคุณส่งออกไปสม่ำเสมอ เทคนิคที่สามค่ะ เปิดใจรับการเปลี่ยนสนามจากภายใน บางครั้งสนามจะไม่เปลี่ยนอย่างที่คุณคาดหวังไว้ค่ะ แต่มันจะเริ่มขยับไปในทางที่สอดคล้องกับพลังงานใหม่ของคุณ วิธีการฝึกนะคะ ให้ลองสังเกตว่าใครเริ่มขยับเข้ามาหาคุณใหม่ สิ่งแวดล้อมเริ่มเปลี่ยนตรงไหน แล้วเปิดใจให้สนามใหม่ เริ่มเกิดขึ้นตรงที่คุณยืนอยู่ สนามพลังใหม่จะเกิดได้เมื่อคุณไม่ยืนแบบเดิมค่ะ มาสรุป สาม เทคนิคกันอีกครั้งค่ะ เทคนิคแรกยืนมั่นไม่ถอยหนี เพื่อให้สนามเริ่มตอบสนองพลังของคุณ เทคนิคที่สอง ส่งพลังสม่ำเสมอ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศโดยไม่ต้องใช้แรงมาก เทคนิคที่สาม รับการเปลี่ยนแปลง ให้สนามใหม่เกิดขึ้นจากพลังใหม่ในตัวของคุณค่ะ คุณไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้ว กับการหาว่าที่ไหนคือที่ใช่ กับการไล่ตามสิ่งที่เหมาะสม กับการเปลี่ยนทุกอย่างรอบตัวเพื่อให้ใจของคุณสบายขึ้น สนามจะเปลี่ยนเอง เพราะพลังของคุณเปลี่ยน ตรงไหนที่คุณยืน คลื่นของคุณจะเปลี่ยนมัน พลังของคุณจะทำให้มันสั่นไหว ความนิ่งของคุณจะทำให้มันเริ่มใหม่ โดยที่คุณไม่ต้องหนีอีกต่อไป และอย่าลืม โลกภายนอกเป็นเพียงสนาม แต่โลกภายในคือพลังที่สร้างสนามใหม่ได้เสมอ แล้วพบกันในวันที่ สี่สิบเอ็ด พลังที่กลับคืนสู่ใจ เมื่อคลื่นที่คุณส่งออกเริ่มนำพลังใหม่กลับมาให้คุณ เพราะสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงแล้ว จะเริ่มส่งพลังกลับมา และพลังของคุณจะยิ่งสมบูรณ์ยิ่งกว่าเดิม